กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ข่อยมีภารกิจมาเบิ่งน้ำนาหลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้ว มากับพี่ข่อย ขณะนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมง กว่าๆเกือบหกโมงนะคะตะเวนกำลังสิตกดิน นาข่อยกะจากพูน จนสุด ป่าอ้อยพู้นแหละค่ะพี่น้อง พู้นละ บูจะเบิ่งบรรยากาศดีบ่ กะย่างรอบกันแท้ย่างไปแล้วรอบนึงนะคะ ไปเบิ่งว่า ว่าน้ำเขาอ่ะ มันซึมออกจากน้ำจากหน้าบ่ ถ้ามันซึมออกเขาก็ปิดแบบนี้นะคะ นี่พี่ข่อยก็ปิดไว้แบบนี้อย่าให้มันไหลออก ฟังเสียงกบเสียงเขียดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีแฮงเบิ่งอู้ พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน มื้อวานบ้านข่อยก็ฝนเขาบ่เอิ้นว่าฝนตกดอก เขาเอิ้นว่าฝนริน ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กแต่ว่ามันมืดมาคราวเดียว ก็หาย ตกบ่พอรินบ่พอสิบนาที ก็หาย เห็ดก็บ่ได้ไปเก็บพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เบิ่งแม่เนาะ ก็เลยบ่ได้ไปเก็บบ่ทันได้กินเห็ดอยู่ปีนี้ เบิ่งข้าวข่อยพี่น้องงามบ่แต่ว่าเอา นาก็ติดหนทางเด้อหนทางแต่ใหญ่พู้ เฮาย่างรอบวนไปแล้วนะคะรอบหนึ่งวนไปพูน ไปทางพูนแล้วก็วนกลับมานี่ รถก็จอดไว้อยู่นำถนนพุ่นล่ะพุ่นรถไว้จอดเฮาก็จะวนเฮาก็จะวนไปอีกวนวนกลับบ้านนั่นนี่เฮากำลังสิกลับเรือน บ่มีอิหยังดอกพี่น้องพามาถ่ายให้เห็นบรรยากาศชิลๆ เบิ่ง ซื่อๆแล้วก็หลายๆคนถามเข้ามาว่า แก้มสิได้กลับไป ชนยามใด ถ้าบ่มีอิหยังผิดพลาดก็บ่เกินอาทิตย์หน้านะคะเพราะว่าแก้มจะพาแม่ไปหาหมอ อยู่บุรีรัมย์ก็คือหมอนัดวันที่หกก็คือวันศุกร์นี่นะคะ เพื่อที่จะไปให้หมอเขาเบิ่งว่า เอ่อแม่น่ะตอนนี้ก็คือเขาด้ามเหล็กแม่อยู่ ใส่ใส่เฝือกเฝือกเผือกแข็งเฝือกแข็งนะคะ กระด้ามเหล็กแม่อยู่ที่นี่กับหมอนัด เพื่อที่จะให้เขาไปเบิ่งว่าขาแม่น่ะต่อกันหรือว่าแบบใดเขาจะได้เอาเหล็กออก หรือว่าให้เฮ็ดจั่งใดนั่นแหละก็จะพาแม่ไปไปไปก่อนถ้าเกิดว่าพอไปแล้ว พอไปแล้วเขาถอดเหล็กออกให้บ่ได้นอนค้างคืนนะคะ แก้มก็น่าจะได้กลับเลยแก้มก็น่าจะให้พิงมารับแก้มเลยวันเสาร์ แต่ถ้าเกิดว่าแม่ได้นอนค้างคืน ถ้าเกิดว่าแม่ได้นอนค้างคืน แก้มก็อาจจะได้กลับไปอีกวัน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 เสาร์หน้าวันที่สิบสาม ประมาณนี้นะคะ หลายๆคนถามเขามาเด้อบางทีก็ตอบบ่ทันก็อาจจะตอบในในนี่เอาคือติดท้อนขึ้นมา หญ้าเอามาคือเขาแท้ หญ้าเด้พี่น้องนี่มันคือเขาแท้ เห็นน้ำบ่ หน้าข่อยโอ้ ก็มีน้ำอยู่นะคะ หญ้ากับเขานี่ คือกันนะโลดนี่ข่อยว่ามันเขา เบิ่งบ่ออกเด้ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยรอบ จริงๆนะ ต้องตัดอันเขาเอิ้นว่าหยังต้องตัดหญ้านำกันแท้ออกเด้ นี่หญ้านี่เขาเอิ้นหญ้านำกันแท้เพราะว่าบ่ให้หนูบ่ให้หนูมันมากินข้าวเนาะเกด ต้องต้องตัดหญ้าที่นี่ ข่อยก็ตัดบ่เป็นดอกเครื่องตัดหญ้าแม่พี่น้องจะฮู้จักอยู่เด้อเนาะเครื่องตัดหญ้าพี่ข่อยก็เพิ่นตัดเป็นอยู่เลยแต่มันมันกัน มันก็สิหนักเนาะอันนี้อันนี้ท่านพ่อใหญ่พ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่บ้านเรามาตัดแล้ว พ่อใหญ่ก็คือลุงนะคะลุงหน้าขางกันก็น่าจะได้จ้างคนเพิ่นตัดให้ ตัดก็คือพูน ตัดไปพูนแหละตัดไปจงหมด หญ้าพวกหญ้าคงหญ้าค่าหญ้าวงหญ้าไว้ ตัดจนอ้อมวะพี่น้อง จนมาสุดพี่ ถ้าตัดก็สิเป็นประมาณนี้แบบให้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 แบบย่างง่ายๆแล้วก็มีแต่เขาเฮาจังซี่ให้มันสะอาดบ่ให้มันมีหนูมาอยู่อันหนูอยู่มันก็มากินข้าวอะเออนั่นแหละ ก็ก็ถ้าถ้าเบิ่งว่าสิ ได้จ้างคนมาตัดบ่หรือว่าสิได้มาตัดเอง ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน ก็ย่างมาเบิ่งอยู่ว่าลาดเลาที่นี่แม่เราว่าตอนก่อนเราสิสิสิขาหักเราก็ เราก็มาตัดเห็นบ่มันมันก็เลยบ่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 ค่อยขึ้นสูง ถ้าเกิดมันขึ้นสูงก็คือสิ พูนเหมือนเหมือนหน้าเขาเจ้าทางพุ่นน่ะนั่นนั่นเห็นเนาะแต่เขาบ่ค่อยได้มาตัดมันก็ขึ้นสูงแต่ละหญ้าค่ะ นี่อันนี้เพิ่นก็ตัดไปแล้วบางส่วนนี่ อันนี้ของหน้าหน้าของลุงนะคะ บรรยากาศดีแห้งพี่น้องเสียงกบเสียงเขียดอ๊อกแอ๊กอ๊อกแอ๊กเห็นบ่ แต่ละมื้อข่อยก็จักสิเฮ็ดอิหยังก็มีเบิ่งแม่เฮ็ดกับข้าวส่วนมากก็จะเป็นพี่เฮ็ดกับข้าว เบิ่งแม่แหน่เพราะว่าช่วงนี้แบบ เพิ่นนั่งอยู่ซื่อเนาะจักมดจักแมงจักอิหยัง นี่น้ำชึบ ไปละพี่น้อง คอยกับบ่มีหยังสิมาให้เบิ่งนอกจากบรรยากาศ ตะเว็นกำลังจะตกดิน แล้วก็บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เย็นสบาย ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า